อย่าว่าหมู่อย่าว่าเองอย่าว่าอะไร
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดี ขอคุณแม่ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับโอ้โห วันนี้เดินมาไกลด้วยนะครับแม่ๆมาถึงศูนย์คชศึกษานะครับ โอ้ดูบรรยากาศนะครับ ตายแล้วจะเดินกลับบ้านถึงหรือเปล่าครับแม่ๆตาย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 โอ้ยลืมมองนะครับ น้องดาวนะครับน้องครีมนะครับพี่บุญเหลือแล้วก็พี่โดโด้นะครับ มา เดินเล่นนะครับมาฐานหญ้านะครับ โอ้ยตายตายคนทำไม อย่างนี้ โอ้ จะถึงบ้านหรือเปล่านะครับ น้องดาว น้องดาวไม่ออกจากพี่ครีมเลยครับแม่ๆเหมือนกับพี่ครีมเป็นแม่เลยนะครับ
มันคงจาก ที่ว่าหันที่หัน เข้าใจ
ก็มาอยู่ศูนย์คชศึกษานะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะมีหญ้าอยู่นะครับ น้องๆชอบทานด้วยนะครับ
ได้เอาบุหรี่ไป
ดาวอาหมู <laughs> หมูไม่ออกจากพี่ครีมครับ อากาศยามเย็นๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ กลับบ้านไม่รอดแน่นะครับแม่ๆ
นี่เฮ้ยนี่ปิดตำนานกูอิงก็ได้จูเด้อนี่จำตัวกูอิงเด้อ ก็ได้จูก็คือบุญปลาเปล่า
เรากินหญ้าเก่งแล้วนะครับ
แต่ใจปลาเทีย สมัยกูอิงก็ใจปลาเทีย
ก็มี
ก็ได้แต่กูอิง
น้องบุญเหลือด้วยนะครับมา ร่วมแจมนะครับเดินเล่นนะครับทางเดียวกันนะครับ
แม่อยากยี ได้ใช้ในตีในไม้ ระวังทุก
เดี๋ยว พาชมน้องดาวใกล้ๆนะครับ ดาวเอ้ย ดาวเป็นเด็กสุรินทร์แล้วนะครับแม่ๆ นี่พ่อโดโด้นะครับ เป็นหัวหน้านะครับนำขบวน นี่โอ้โหเสียงฟ้ามาแล้ว เสียงฟ้าเสียงฝนมาแล้ว หมูกินเร็วๆเดี๋ยวลูกจะได้อิ่มๆ
ไปจาก
นี่นะครับมีผู้บ่าวนะครับผู้บ่าวสองหนุ่ม สองสาว หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ สาวเล็ก สาวกลาง
ใจ เออฟังไว้
ก็ไม่ได้เคยได้ทำคลิปนะครับแม่ๆก็เราพามาเดินทุกวันนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ ได้มาทำคลิปให้กับ พ่อคุณแม่ FC ได้รับชมนะครับกิจกรรม แต่ละมื้อแต่ละวันจ้า เข้าตรงกลางเลยขาหมู โอ้ยไม่รอดแน่แม่แม่เอ้ยฝนแล้ว จะเอ๋
ไอ้ที่นี่ไปซื้อนี่มาจากไหน เออ โอ้เอาเงินกับยายแดงนะ
อร่อยขนาดไหนก็ให้ภาพบรรยายนะครับแม่แม่ โอ้ไม่รอดแน่เรา เปียกแน่เลย โทรศัพท์ก็ไม่เหลือหรอก โอ้ยเดินถึงบ้านไหมนะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแม่แม่จ๋า ทักทายแม่ครีมทักทายพ่อนะครับ โอ้ยไม่รอดแน่แม่เอ้ยฝนมาแล้วนะครับลมแล้วนะครับแม่แม่จ๋า วันนี้ก็จะทำคลิปแค่สั้นๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะเดินถึงบ้านหรือเปล่านะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ